ajchampreview สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Deadpool นะครับ สเกล1:10 จากค่าย ZDtoys ครับ เป็น Deadpool จากภาค 3 นะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอตัว Deadpool นะครับ แล้วก็แผงอาวุธแบบนี้นะครับ ก็รายละเอียดอะไรก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าสีลงได้ไม่เนียบเท่าไหร่นะครับ มีสีขาดบ้างเกินบ้างตามสไตล์ ZDtoys นะครับ ผมเล่น Iron Man มาเยอะ ผมชินละ ความสูงนะครับ 18 เซนนะ หรือประมาณ 7 นิ้วนะครับ ก็สัดส่วนทำมาค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะมีช่วงลำตัวมันผอมๆไปหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังไม่มีปลอกดาบนะครับ แปลกๆเลยอันนี้ เดี๋ยวมาดูจุดขยับนะครับ หัวนี่สามารถหมุนได้รอบเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็สังเกตนะมันจะเป็นรอยริ้วผ้าอะไรก็สวยดีนะครับ สามารถก้มหน้าได้ประมาณนี้นะครับ เงยหน้าได้ประมาณนี้นะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เงยหน้าเนี่ย คอนะครับ แยกกับ body แบบนี้นะครับ แยกกับหัว หัวเป็นบอจอยนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ เราสามารถดึงจอยออกมาแบบนี้ได้นะครับ เข้าออกแบบนี้ เพื่อเปิดการขยับนะครับ แล้วก็เวลาเราพับแขนนะครับ ปีกหรือว่าไหล่หลังนะมันสามารถยื่นออกมาได้ด้วยนะครับทำให้สามารถพับแขนมาด้านหน้าได้มากขึ้นนะครับ ตรงเกาะไหล่นะครับ มันสามารถเปิดปิดแบบนี้ได้นะ กางแขนได้ประมาณนี้ครับ แขนนะครับ สามารถยื่นมาด้านหน้าแล้วก็หมุนไปด้านหลังได้รอบแบบนี้เลยนะครับ มีจุดขยับไบเซปนะครับ ศอกพับได้สุดประมาณนี้เลยนะครับ เยี่ยมเลย มือสามารถหมุนได้รอบนะครับ สามารถพับขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ มือเป็นบอลจอยแบบนี้นะครับ ช่วงอกนะครับ สามารถพับขึ้นลงแบบนี้ได้นะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แปลกมากทำเป็นบอลจอยนะครับ แต่ว่าทำให้มันหมุนไม่ได้นะ อันนี้ทำไม่ดีนะครับ จริงๆมันต้องเอาไว้หมุนซ้ายขวาได้สักหน่อยนะครับ ช่วงเอวนะครับ ก็เหมือนอกเลยนะ พับซ้ายขวาได้แบบนี้นะ เอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็ก้มหน้าหงายหลังได้นะครับ แต่ที่มันควรจะทำก็คือ บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะครับ เป็นบอลจอยเหมือนกันเลยนะ แต่ทำให้หมุนไม่ได้ แปลกมาก ขานะครับ เราสามารถดึงลงมาแบบนี้ได้นะ เพื่อที่สามารถเตะขึ้นได้เยอะขึ้น แต่มันก็เตะได้แค่นี้เองนะครับ โอ้โห อย่างแย่นะ เตะขาไปด้านหลังได้นิดนึงนะครับ ติดก้นแล้วนะครับ ขาสามารถกางได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ต้นขาหมุนได้ครับ เข่าพับได้สุดเลยนะครับ แบบนี้ ข้อเท้านะครับ มันเชิดขึ้นเชิดลงได้นิดเดียวเองนะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับ แล้วก็มีปลายเท้านะครับ อีกอย่างที่ผมงงนะครับ ก็คือปืนกับไอ้ซองปืนเนี่ยมันติดกันเลยนะครับ มันดึงปืนออกมาเล่นไม่ได้นะครับ โอ้โห แย่มาก เดี๋ยวมาดูของแถมกันบ้างนะครับ ก็จะมีมือชี้นิ้วแบบนี้นะครับ 2 อันนะครับ แล้วก็มีมือกำดาบนะครับ คู่หนึ่ง แล้วก็มีมีดสั้นนะครับ เอามาเสียบตรงขาขวาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตาแบบดุๆหน่อยนะครับ เอามาเปลี่ยนได้นะ เวลาเปลี่ยนก็จะแกะแบบนี้นะครับ แต่มันแข็งมากนะ ต้องใช้คัตเตอร์หรือแหลมๆเนี่ยมาสะกิดออกนะครับ ตามันจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ฝังเอาไว้ที่ตาแบบนี้ ก็ตอนติดเนี่ยติดง่ายเลยนะ แม่เหล็กดูดแรงมากนะ แต่ตอนแกะแกะโคตรยากนะครับ แล้วก็จะมีตายิ้มๆอีกคู่หนึ่งนะครับ ใส่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีดาบคาตานะ2เล่มนะครับ เป็นวัสดุอ่อนๆนะครับ สามารถเอามาเสียบด้านหลังได้แบบนี้นะครับ เสียบง่ายเลย แต่ไม่มีปลอกดาบโคตรประหลาด แล้วก็จะมีฐานมาให้นะครับ สกรีนเป็น Deadpool and Wolverine นะครับ เป็นโลโก้หนังแบบนี้เลย ตรงตัวหนีบก็จะเป็นสปริงนะครับ แบบนี้ ใส่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกับ Deadpool ภาคแรกของ YX Toy นะครับ ผมชอบตัวภาคแรกมากกว่านะ เพราะว่าสีเนี่ยดีกว่านะครับ มันดูเรียวกว่ารายละเอียดดีกว่านะครับนี่ เป็น1:10เหมือนกันนะครับ detail ทำมาดีกว่าเยอะเลยนะ ส่วน ZDtoys ถ้าลงสีใหม่ก็น่าจะสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ YX Toy มีปลอกดาบ ZDtoys ไม่มีนะครับ แล้วก็ของ YX Toy นะครับ ปืนเนี่ยสามารถถอดออกจากซองปืนแบบนี้ได้นะครับ เอามาถือได้ แล้ว YX Toy นะครับ สามารถบิดตัวได้เยอะนะครับ คือแทบจะบิดไปด้านหลังอยู่แล้วครับ แล้วก็สามารถเอียงตัวได้เยอะเหมือนกันครับ แบบนี้ ปลอกดาบด้านหลังของ YX Toy สามารถถอดเข้าออกได้นะครับ จริงๆมันก็สวยนะครับ ก็จัดท่าอะไรก็ดีนะ แต่จุดขยับก็ยังมีข้อจำกัดเยอะอยู่นะครับ แต่ก็มันคนละชุดกันนะเนาะ ภาค1ภาค3ก็ของมันต้องมีครับ ก็เก็บไว้นะครับ เอาไปเล่นกับวูล์ฟเวอรีนได้นะครับ ตัวนี้นะผมชอบที่มันสามารถพับแขนมาด้านหน้าได้เยอะนะครับ มันสามารถเอามือมาจับดาบเดียวกันได้เลยนะ ดีมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจารย์แชมป์รีวิวด้วยนะครับ ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ